สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องกรรมกรหลวงคือเก่าครับ ได้ครับน้องไส้ มื้อนี้มาเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
โอ้ย แบกเก้าอี้ครับ
แบกเก้าอี้บ่ครับ
แม่น
เฮ็ดประจำบ่ครับ เป็นประจำบ่ หรือเป็นครั้งคราว
คู่มื้อครับ
ทุกวันเลย อ๋อ ครับ ครับ ตีนเปื่อยเบิดว่าซั่น ครับ ครับ โอ้
มันขาดเบิดเลย งามตีน
ทำงานโพดโธ่เนาะครับเนาะ ร้อยใดครับ ร้อยสว่างเนาะครับเนาะ
สว่างดีมาก
โอเคครับ อาทิตย์มีหยังบ่ฝาก มีคำคมเด็ดๆ บ่ ฝากเพิ่นแหน่ดู
บ่มีครับ มีแต่เงินเดือนบ่พอใช้
เออ อาทิตย์ว่าเงินเดือนบ่พอใช้ครับ นี่แหละครับ ภารกิจเฮามื้อนี้
บ่ถามผมบ่
เอาถามแหน่จักหน่อยครับ เอาจักหน่อยดูครับ
ผมอยากฮู้ว่าเบี้ยเลี้ยง คำว่าเบี้ยเลี้ยงเดือนต่อเดือนเหิงปานใดมันสิออก
ครับ ครับ ครับ
กินมันกินคู่มื้อคู่เว็น เมียต้องใช้
ครับ จัดไป
เอ้ย เอ้ย ฉันมีคำบางคำที่ฉันไม่เคยได้บอกเธอในวันที่เราต้องห่าง
คือชำนาญการพิเศษครับ จัดเก้าอี้ อส เรามีแต่ผู้ขยันตัวครับ เนี่ย ท่านประธานมีหยังสิฝากบ่ครับ ฝากไว้เป็นแนวคิดนะ มีแนวคิดบ่ครับ
ซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจด้วย
เออ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยสิครับ ฝากให้แหน่ครับ
สามัคคีคือพลัง
เออ
ช่วยกันทำ ช่วยกันคิด
ครับ ใกล้แล้วครับ
เราเป็นยังไงนะครับ
สำเร็จครับ สำเร็จ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้